ทำไมยังพาเธอไปเดินช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้า และเสื้อผ้าเหล่านั้นรวมกันก็ต้องหลายแสนเลยนะ
几十万呢！
คุณไม่เคยใจดีแบบนี้กับฉันเลย เธอคือภรรยาของฉัน ฉันจะใช้จ่ายกับเธอทำไมมันผิด ฉันขอเตือนคุณนะ ในรายการนี้ ถ้าเขารู้ความสัมพันธ์ของเราสองคน จะทำให้ฉันหย่ากับเขา ทำให้ฉันไม่สามารถเป็นหุ้นส่วนได้ เราสองคนไม่มีใครรอด อาจจะชัดเจนมาก ยกเลิกการเป็นหุ้นส่วนของเขา
于总，你在说什么呢？我就在这里啊，
คุณอูพูดอะไรอยู่ ฉันอยู่ที่นี่นะ ฉันคือคุณนายเซี่ย
就是谢夫人。
คุณอูการเป็นหุ้นส่วนนี้ ฉันไม่ต้องการก็ได้ แต่สิ่งที่คุณเพิ่งพูดไป มันส่งผลต่อชื่อเสียงของฉันนะ คุณกำลังใส่ร้ายฉัน โดยไม่มีหลักฐาน น่าจะไม่เหมาะสมใช่ไหม ทนายเซี่ยมีคุณธรรมไม่ต้องพูดถึง ทนายอยู่กำลังเข้าใจผิดหรือเปล่า
错了。
ใช่ค่ะคุณเซี่ยอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ มีอะไรเข้าใจผิดหรือเปล่าคะใช่คะ คุณหยุน ทุกคนในสำนักงานกฎหมายนี้รู้ดี ว่าฉันและคุณโอมีความรักกันเสมอมา ฉันจะไปนอกใจได้ยังไง ใช่ค่ะประจำสัปดาห์ล่วงหน้า เพียงแค่เซ็นสัญญาจ้างงาน ข้าวสุกแล้วไม่สามารถกลับไปเป็นข้าวดิบได้ เรื่องอื่นๆสามารถคิดได้อีกนาน คุณเซิน ดูเหมือนว่าคุณเตรียมตัวมาไม่ดีเท่าทนายเซี่ย
是充分。
คุณอยู่ก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องตื่นตัวแล้ว ดูเหมือนว่าเวลาจะไม่ เร็วเกินไปเรามาเข้าสู่ประเด็นหลักกันเถอะ แน่นอนว่าการแสดงที่ดีเพิ่งเริ่มต้นขึ้น
才刚刚开始。
ละครดีๆ ถ้าเขารู้ความสัมพันธ์ของเราสองคน จะมายุ่งเรื่องหย่ากับฉัน ทำให้ฉันไม่สำได้ และจะไม่กระทบต่อชื่อเสียงของ เอส ซี คุณหญิงที่ไม่มีค่าอะไรเลย
毫无利用价值的家庭主妇，
ไม่ควรส่งผลกระทบต่อระหว่างเรา คุณพูดถูกไหม คุณพูดมีเหตุผล งั้นเรามา ถอยคนละก้าวกันเถอะ คุณไม่ใช่ต้องการหลักฐานเรื่องหย่าร้างมาตลอดหรือ วันนี้ตัวแทนก็มาที่นี่ด้วย ถ้าคุณสามารถหาวิธีแก้ปัญหาที่สมบูรณ์แบบได้ ฉันก็จะยอมรับ ใช่คุณตั้งใจทำให้ฉันเมาในวันครบรอบแต่งงานของเรา
纪念日当日，故意
แล้วก็ไปสนุกสนานกับคนรักของคุณในบ้านของฉัน
然后
ถ้าไม่ใช่เพราะเสียงฟ้าร้องทำให้ฉันตื่น
家里肆意快活。那天要不是我被雷声吵醒，我还
วันนั้น ฉันยังไม่รู้ว่าจะถูกพวกคุณหลอกไปถึงเมื่อไหร่ เซินเจ้าซีถึงเจอทำไมถึงไม่ดีต่อคุณ
对你哪里不好？你要
คุณถึงต้องแก้แค้นเขาแบบนี้
你
คุณอยู่บ้านสบายๆทุกวัน
家里享清闲，
ไม่เคยช่วยงานของเขาเลยสักนิด
是一点帮助也没有。
ตอนนี้กลับมาทำให้เขาเสียหาย
倒打一耙。
เขาแสดงเป็นสามีที่รักใคร่ภายนอกและก้าวหน้าไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ใช้ฉันหรือไง ทำไมผลที่คุณนอกใจต้องให้ฉันมารับผิดชอบ พอแล้ว เฉินเจียวสี่ แท้จริงแล้ว คุณรู้เรื่องระหว่างฉันกับเฉียนเฉียนตั้งแต่เมื่อไหร่ ยังแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องอีก ให้ฉันซื้อโน่นซื้อนี่ให้คุณ คุณยังแอบหาทนายความช่วยคุณรวบรวมหลักฐานอีก
帮你搜集证据。
เฉินเจ้าสี่อา เฉินเจ้าสี่ทำไมฉันถึงไม่ทันสังเกต คุณช่างน่ารังเกียจขนาดนี้ ฉันก็ไม่ทันสังเกตเหมือนกัน คุณมันก็แค่สัตว์ที่สวมหนังคนอยู่ คุณ ฮึม ฉันเข้าใจแล้ว คุณก็แค่อยากได้เงิน แต่คุณคิดดีแล้วหรือว่าถ้าคุณไป ฉันจะไม่มีรายได้ คุณจะมีเงินจ่ายค่าปรึกษาทนายได้ไหม ไม่มีเงินแล้ว เซินเฉาสี่ คุณเอาอะไร เซี่ยเจินตอนที่คุณขอแต่งงานกับฉัน
求婚的时候可是
คุณเคยสัญญาว่าจะรักฉันตลอดไป
我一辈子
ดูแลฉันตลอดไป ฉันเชื่อคุณดังนั้น สัญญาที่คุณให้ไว้ตลอดชีวิตนี้มีแค่แปด
只有八
ปี ถ้าคุณไม่ทำให้เกิดเรื่องวันนี้ เราน่าจะอยู่ด้วยกันได้ดี ตลอดหลายปีที่ผ่านมา คุณต้องการอะไร ฉันไม่ได้ให้เธอ ฉันเคยให้เธอทำเงินสักบาทไหม เธอรู้ดีว่าฉันทำงานหนักแค่ไหน เพื่อสถานะหุ้นส่วน นานแค่ไหนแล้ว แต่กลับเลือกวันนี้ ทำลายเธอด้วยวิธีที่น่าเกลียดแบบนี้ เธอให้ฉันรักเธอได้ยังไง เป็นฉันที่ทำลายเธอเหรอ เซียจ้าน คุณยังคงหาเหตุผลแก้ตัวให้กับความผิดของตัวเองอยู่จนถึงตอนนี้ ใช่ไหม ไม่ได้ตั้งใจจะล่วงเกิน แต่ว่า ทนายเสี่ยผมคิดว่าสิ่งต่างๆชัดเจนแล้ว คุณให้ทางแก้ไขไม่ได้ ดังนั้นสัญญาฉบับนี้ผมก็ไม่สามารถให้คุณได้ ใครพูดว่าผมให้ไม่ได้ ผมเข้าใจสถานการณ์ของคดีนี้ดีแล้ว คดีนี้ผมรับได้
我可以接。
แต่ผู้เกี่ยวข้องต้องชำระเงินมัดจำสองแสนตามราคาตลาด ก่อนที่จะจ่ายเงินมัดจำ ทำไมถึงเอาเงินออกมาไม่ได้ล่ะ
拿不出来啊！
นั้นไม่ใช่เรื่องของฉัน นี่เป็นเพราะความผิดพลาดของผู้เกี่ยวข้อง การมอบหมายจึงไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ทนายเซี่ยนี่คือวิธีแก้ปัญหาของคุณ ทำไมคุณอูอาจจะไม่ค่อยพอใจนักนัก เราทนายไม่ใช่แค่รับเงินเพื่อทำงานให้คนอื่นเหรอ นี่มันก็เป็นการทำธุรกิจนั่นแหละ เธอจะยึดถือความดีงามนั้นไปทำไมกัน ใครจะไม่มีความรักความโกรธความอยาก ใครจะไม่เคยทำผิดพลาดบ้าง หลักเกณฑ์ที่เรียกว่าการคัดเลือกนี้ มันมีความหมายอะไรจริงๆ เธออาจไม่ยอมรับกฎของ เอส ซี ไม่มีใครบังคับเธอสามารถลาออกได้ทันที เธอ เธอมีสิทธิ์อะไรให้ฉันลาออก ฉันจะอยู่ที่นี่ต่างหาก หยุนลี่ชวน อย่ามาทำเป็นหน้าตาเรียบร้อยแบบนั้นเลย ตัวเองยังไม่แต่งงานเลย มีสิทธิ์อะไรไปควบคุมคนอื่น ยิ่งไปกว่านั้น เอส ซี ก็ไม่ใช่เรื่องที่คุณคนเดียวจะตัดสิน เสี่ยจ้านคุณยังไม่รู้สึกอายพอใช่ไหม ถ้าคุณเซ็นสัญญาหย่าตอนนี้ ฉันก็ยังสามารถให้อภัยเรื่องการหย่าได้
离婚？
เฉินเจ้าสี่ บอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้
不可能！
ฉันยังรับประกันให้คุณด้วย ถ้ามองทั่วทั้งมณฑลเอ ไม่มีใครกล้ารับคดีของคุณ จริงเหรอ คดีนี้ฉันรับเอง
我接了。
คดีนี้ฉันรับเอง
我接了。
คุณ ทนายเซี่ยฉันมีหลักฐานทั้งหมดที่คุณนอกใจ ตามประมวลกฎหมายแพ่งแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนมาตรา หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่ง การหย่าร้างเกิดจากฝ่ายหนึ่งนอกใจ ฝ่ายที่ไม่มีความผิดมีสิทธิ์ขอค่าชดเชยความเสียหาย รวมถึงค่าชดเชยความเสียหายทางจิตใจและทรัพย์สิน ดังนั้นผมแนะนำให้คุณเซ็นสัญญาหย่าร้างไปเลย ออกจากบ้านมือเปล่า ฮึม ออกจากบ้านมือเปล่า คุณนี่เรียกร้องมากจริงๆ นะ ตลอดแปดปีที่ผ่านมา เธออยู่ได้ก็เพราะผมเลี้ยงดูเธอ แล้วผมจะออกจากบ้านมือเปล่าได้ยังไง ถ้ามีความสามารถก็เจอกันที่ศาล เจอกันที่ศาล ดีนะที่คุณเพิ่งยอมรับด้วยปากเอง ว่าคุณซื้อบ้านให้กับคนรักด้วยเงินสด ตามมาตรา หนึ่งพันหกสิบสอง ของประมวลกฎหมายแพ่ง ทรัพย์สินที่ได้มาในระหว่างการสมรส
期间所得的财产为
ถือเป็นทรัพย์สินร่วมของคู่สมรส ทั้งสองฝ่ายมีสิทธิ์ในการจัดการทรัพย์สินร่วมอย่างเท่าเทียม ฝ่ายชายไม่สามารถใช้ทรัพย์สินร่วมโดยไม่ได้รับความยินยอมจากฝ่ายหญิง โดยพลการ
夫妻共同财产为
การซื้อให้กับบุคคลที่สามเป็นการกระทำที่ใช้ทรัพย์สินร่วมโดยไม่ได้รับอนุญาต ฝ่ายหญิงมีสิทธิ์เรียกร้องให้คืน นอกจากนี้จำนวนเงินที่มาก กรณีที่มีความร้ายแรง ถือเป็นความผิดตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ของประมวลกฎหมายอาญาสาธารณรัฐประชาชนจีน ที่กำหนดไว้ อาจมีความผิดฐานยึดทรัพย์ และอาจเผชิญกับความผิดทางอาญา ห้าห้าห้า หลินชวน คุณคิดว่าแค่นี้จะทำให้ฉันกลัวเหรอ บอกคุณไว้เลย ถึงแม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นความผิดของฉัน มันก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้ฉันต้องออกจากบ้านเปล่าๆ ฉันยังพูดไม่จบเลย เนื่องจากคุณปิดบังเรื่องการนอกใจ และได้ตำแหน่งโดยไม่ถูกต้อง ถือว่ามีความผิดฐานฉ้อโกงทางการค้า ตามมาตรา สามสิบเก้า ของกฎหมายสัญญาจ้างแรงงาน เอส ซี สามารถทำสัญญาจ้างงานโดยใช้วิธีการฉ้อโกงได้ ยกเลิกสัญญาจ้างงานกับคุณ และไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยใดๆ และสามารถเรียกร้องให้คุณคืนเงินเดือนและสวัสดิการที่ได้รับเกินมา โอ้ ใช่ นอกจากนี้พฤติกรรมของคุณยังละเมิดจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างรุนแรง อาจถูกองค์กรกำกับดูแลในวงการบันทึกชื่อดำ และอาจถูกห้ามประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้อง
相关职。
ยังมีอีกมากมาย ถ้าคุณยังยืนยันที่จะฟ้องร้อง ฉันและลูกความของฉันจะไปจนถึงที่สุด ตามความรักในช่วงเวลาที่ลำบาก เมื่อเผชิญหน้ากับคนที่ดีกว่าเขาจะรู้สึกด้อยกว่า ไม่กล้าที่จะเผชิญหน้า แต่ลองคิดดูว่าเขาทำอะไรบ้าง คุณมักจะคิดว่าฉันเชิญคุณเข้าร่วม เอส ซี เพราะชอบคุณ แต่มันไม่ใช่เลย แต่มันไม่ใช่เลย คุณสวยและเก่งทำงานได้ดี ทำตัวเงียบๆ ทุกบริษัทกฎหมายก็ยินดีร่วมมือกับคุณ ทูลินชวนคุณจริงๆ มีเรื่องอะไรอีกไหม พี่ซีเราเพิ่งเจอกันครั้งแรก ฉันยังมีเรื่องอีกมากที่อยากพูดกับคุณ ปีที่ผ่านมาคุณช่วยฉันมากมาย ฉันยังไม่มีโอกาสขอบคุณคุณอย่างจริงจัง การขอบคุณนั้นพูดได้ง่าย มีคนมากมายที่ต้องขอบคุณฉัน ฉันก็ฟังไม่ทันเหมือนกัน พี่สี่ ฉันรู้ว่าคดีครั้งที่แล้วฉันทำไม่ดี ทำให้คุณผิดหวัง วันนี้ฉันมาที่นี่ก็เพื่อจะให้คำตอบคุณโดยตรง โอ้ คุณอยากจะพูดอะไร ฉันรู้ คดีของอดีตภรรยาฉันเป็นคดีที่คุณมอบหมายให้ฉันโดยเฉพาะ ตอนแรกฉันก็ไม่ทันได้คิดอะไรเลย แต่มันก็เป็นยูหลินชวนที่ขัดขวางอยู่
从中作梗。
ถ้าไม่ใช่แบบนั้น อะ พี่ซีคุณช่วยให้โอกาสฉันอีกครั้งได้ไหม อะ ยูหลินชวน อะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อะเขาทำเรื่องมากมายเลย
事情可太多了。
ตอนแรก ตอนที่ฉันไปขอรายละเอียดของคดีนี้จากเขา เขาก็ให้ข้ออ้างมาชักช้า ไม่ให้ฉันเห็นรายละเอียดที่ชัดเจน ต่อมาที่งานเลี้ยงหุ้นส่วนนั้น
合伙人的酒会上，
เขาก็ร่วมมือกับเซินจอซี ทำให้ฉันอับอายต่อหน้าทุกคน
丢脸。
จนกระทั่งต่อมา ฉันถึงได้รู้ว่าเซินเจ้าซีคือตัวละครในคดีนั้น
那要是这么说的话，
ถ้าจะพูดแบบนี้ จริงๆแล้วคุณไม่รู้เรื่องเลยตลอดมา
其实不知情。
ใช่ ถ้าไม่มีเขา ยูหลินชวนจัดการเรื่องนี้
这么一道，
ฉันเข้าใจความหมายของคุณทันที พูดตามตรงฉันแต่งงานกับเซินเจ้าซีมาแปด
结婚八年，
ปี เขาก็ยังไม่มีงานทำเลย เราสองคนแทบจะไม่มีหัวข้อคุยกันแล้ว
那
ถ้าอย่างนั้นหมายความว่า พวกคุณจริงๆ
你们其实早就
แล้ว ถ้าอย่างนั้นหมายความว่า พวกคุณจริงๆแล้วไม่มีความรู้สึกต่อกันแล้ว ใช่แล้ว พี่สาวซีบอกความจริงกับเธอนะ จริงๆเขามีคนอื่นอยู่ข้างนอกตั้งนานแล้ว หลายปีมานี้ฉันก็ยังคงคิดถึงความสัมพันธ์นี้ ก็ไม่อยากให้เรื่องมันยุ่งยากเกินไป ฉันก็แค่ปิดตาแล้วก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แต่ฉันไม่คิดเลยว่าเขาจะตอบแทนด้วยความเกลียดชัง ทำให้ฉันต้องเจอแบบนี้ เขานอกใจ
出轨？
เรื่องนี้อย่าเพิ่งพูดไปมั่วๆ นะ
真的，
จริงๆฉันสามารถเป็นพยานได้ ทนายเซี่ยเขาเป็นคนที่รักษาตัวเองได้ดีเสมอ
都洁身自好，
กลับเป็นเซินเจ้าสี่
朝夕他
เขาไม่อยู่บ้านทุกวัน
家，
และทนายเซี่ยกลับบ้านก็ไม่ได้กินข้าวร้อนสักคำ
一口热饭都吃不上。
คุณพูดแบบนี้ มีหลักฐานไหม แน่นอนว่ามีหลักฐาน ก่อนที่เราจะแต่งงาน เขาก็สนิทกับรุ่นน้องคนหนึ่งมาก หลังจากแต่งงานแล้ว สองคนยังไม่ได้ขาดการติดต่อ คาดว่าตอนนี้พวกเขาสองคนคงได้มีความสัมพันธ์กันแล้ว ด้วยกันแล้ว โอ้เป็นแบบนี้นี่เอง
哦，原来是这样啊！
ถ้าพูดแบบนี้แสดงว่าเขาเป็นคนที่นอกใจมาก่อน
在先，那
ทำไมคุณไม่บอกเรื่องนี้ให้เร็วกว่านี้ล่ะ
件事情说出来。
อืมเราสองคนแต่งงานกันมาหลายปีแล้ว
结婚这么多年，
เขาอาจจะไม่ดี แต่ฉันไม่สามารถทำผิดได้ แล้วเรื่องที่คุณนอกใจก็เป็นเรื่องโกหกใช่ไหม ไม่มีเรื่องแบบนี้แน่นอน เฮ้ยตายจริงผู้ชายเลว
还真是编瞎话吧。
พูดโกหกโดยไม่เตรียมตัว ดังนั้นพี่สี่ ระหว่างเรายังมีความเป็นไปได้ไหม อืม อะไรคือความเป็นไปได้ พี่ซีดูแลฉันมาหลายปี
这么多年，
ฉันรักความรู้สึกของคุณเสมอ ดังนั้นวันนี้ฉันก็คิดให้ชัดเจนแล้ว ถ้าคุณไม่รังเกียจ เรายังสามารถเป็นเหมือนเดิมได้ หรือแม้แต่ก้าวไปข้างหน้าอีกก็ได้ โอ้ เสี่ยวเชี่ยอย่า เซี่ยเจอตอนที่คุณต่อสู้เพื่ออาชีพ ถ้าคุณมีความดื้อรั้นครึ่งหนึ่งจากที่คุณพูดไม่ออกตอนนี้ ฉันก็ไม่ต้องมาคอยดูแลความภูมิใจของคุณ ในฐานะพี่สาวซีฉันคอยส่งโปรเจกต์ให้คุณทีละคน แล้วคุณ มู่ชิงชิง ถึงแม้ว่าตอนนี้ฉันจะนำใบปริญญาจากโรงเรียนกฎหมายชั้นนำออกมา คุณก็ยังเชื่อว่าเป็นของปลอมอยู่ดี เพราะในสายตาของคุณตอนนี้ คุณก็แค่จะมองเห็นแต่ของปลอมคุณภาพต่ำ ถ้าคุณมีความสามารถ ก็เอามาให้ดูสิ ถ้าคุณมีความรู้ความสามารถจริงๆ ก็แสดงออกมาให้เห็นสิ พูดแต่ปากไปเรื่อย ไม่สามารถนำเสนอสิ่งที่เป็นรูปธรรมได้ หลักฐานกลัวเจเจนจะเปิดโปงคุณตรงหน้า
直接拆穿！
กฎหมายต่อต้านการผูกขาด มาตรา หก ผู้ประกอบการสามารถรวมตัวกันได้ โดยการแข่งขันที่เป็นธรรม โดยสมัครใจ ดำเนินการตามกฎหมาย มาตรา เก้า ผู้ประกอบการห้ามใช้ข้อมูลและอัลกอริทึม ข้อได้เปรียบทางทุน รวมถึงกฎของแพลตฟอร์มต่างๆ เพื่อกระทำการที่กฎหมายห้ามไว้ มาตรา ยี่สิบสาม พอแล้ว ฉันท่องกฎหมายทั้งหมดได้หมดแล้ว ทนายเซี่ย ที่ฉันท่องมีผิดไหม พี่เจิ้งใครจะรู้ว่าเขาพูดถูกหรือเปล่า
说的对不对啊？
ใครจะรู้ว่าเขาแค่พยายามทำให้ดูดี แต่งเรื่องขึ้นมา ทุกคนบอกว่าทนายเกอร์คุณบ้าไปแล้วเหรอ เขาชัดเจนว่าปิดปาก เรื่องของฉันกับซีซีไม่ใช่เรื่องที่คุณจะมายุ่ง ซีซี ทั้งหมดเป็นความผิดของฉัน ทั้งหมดเป็นความผิดของฉัน ถ้าฉันรู้ตั้งแต่แรกว่าคุณทำ